สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์ด้านโหราศาสตร์ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป ครั้งนี้จะเป็นการ พยากรณ์ด้านการ หาเลขมงคลพารวย สำหรับคนที่มีอักษรหรือสระขึ้นต้นนะครับ ประจำที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ครับท่านที่มีอักษร กอไก่ขอไข่คอควาย คอระฆังงองูขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภของท่านมาจาก เลขทะเบียนรถ ยวดยานพาหนะอื่นๆเช่นทะเบียนเรือ มาจากหุ้นส่วนหรือคนรักคนต่างชาติได้นะครับ ท่านที่มีอักษร จอจานชอชิงชอช้างชอเชยยอหญิง ขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภมาจาก วันที่ท่านเกษียณอายุการทำงาน เลขบัตรคิวรับยาเลขบัตรคิวฉีดยา ท่านที่มีอักษรดอชดาตอประตักทอสันฐานทอนางบนโทชอกระเชย นอนเนนขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภมาจาก อายุวันเกิดของท่าน หรือเลขรหัสเสื้อผ้ากีฬานะครับ ท่านที่มีอักษรดอเด็กต่อเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภของท่านนั้นมาจากเลขทะเบียนบ้าน ผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด เลขรหัสหนังสือตำรา เกี่ยวกับรถหรือบ้านนะครับ ท่านที่มีอักษร บอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภามอม้าขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภของท่านมาจากรหัสเลข เอ ที เอ็ม รหัสเลขบัตรเครดิต รหัสข้าวของเครื่องใช้ รหัสจากกระเป๋าเงิน ท่านที่มีอักษรยอยักษ์รอเรือวอแหวนลอลิงขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภของท่านมาจาก ความฝันนิมิตฝันได้นะครับหรือ มีเทวดามาบอกเลขให้นะครับ ท่านที่มีอักษรสอสลาสรสีสอเสือหอหีบลอจุลา ขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภของท่านมาจากเลขทะเบียน โฉนดที่ดิน รหัสตู้เก็บสมบัติ หรือ เจ้านายท่านนะครับหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าที่มีอักษรออ่างหรือสระขึ้นต้นนำหน้าชื่อ โชคลาภของท่าน อาจจะมาจากป้ายลดราคาสินค้า หรือ ราคาจากต้นไม้เอ่อราคาที่เราไปซื้อของซื้อต้นไม้นะครับ หรือซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ เป็นตัวท้ายหรือสามตัวก็ได้ เลขมงคลประจำงวดนี้ สองแปดหนึ่งสาม เลขเด่นพิเศษนะครับ เจ็ดห้าหนึ่ง หรือศูนย์สองสองครับ สีมงคล สีขาว ครีม ฟ้า เขียวเทา ทิศมงคลนะครับ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เวลามงคล เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา เครื่องประดับเสริมความเฮงๆนะครับ สร้อยหรือแหวน บุษราคำ อัมพันธ์ โอปอล ไพลินสีน้ำเงิน หรือพลอยเซตเทิลก็ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี และสมหวังทุกคนนะครับ สวัสดีครับ